ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้เรื่อยนะครับ ที่ผมอยู่นี่ก็ยังเป็นสถานที่โคจรครับ ซึ่งเป็นวันที่ 5 ครับ ของการทัวร์ วัดมาทำบุญวัดครับถือเงินมาทำบุญอยู่ 10,000 บาทเขาก็ให้อยู่ตั้ง5 วันแล้ว ก็ ถ้าใครตามคลิปก็รู้ว่าได้หรือเสียยังไงก็ประมาณนั้นอันนี้จะมากินอาหารเจครับ <laughs> ฉลอง วันนี้จะมีเรื่องเล่านิดหน่อยในวงไพ่ ก็ วันนี้เอาจริงๆก็ หลังจากที่ เมื่อวานนี้ก็คือเสียนั่นแหละครับก็แต่ก็ยังแค่ได้โรยชิกโลห้อง มาเล่นวันนี้จังหวะไพ่สวยงามมากครับ คือ เขาก็เรียกว่าเป็นมังกรลูกคู่อีกแบบหนึ่งซึ่งผมไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีมังกรลูกคู่ออกมาได้ถึง23 คู่ก็ไม่เคยเห็นครับ23 13 คู่ 13 คู่นี้ก็หมายถึงว่า26 ครั้ง นั่นก็เหมือนหมายความว่าผมทายไพ่ ถูกทั้งหมด27 ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรก ก็เป็นนั้นว่าครั้งแรกจริงๆครับผมก็ไม่ใช่คนเล่นมือเติบมือหนักครับผมก็ใส่ทีละพันละพันละพัน ก็ได้นั่นแหละครับประมาณ 27,000 30,000 ก็ประมาณนั้นแหละที่มันบวกมา แต่ที่จะเล่าก็มีเจ๊คนหนึ่งตอนเขาไปซื้อชิปตอนที่ผมรอห้องเขาซื้อชิป100,000เขาไปเดินโต๊ะโน้นโต๊ะนี้ไม่รู้เขาไปโต๊ะไหนมั่งแถวบาคาร่าเขาหมดมา เหลืออยู่ 15,000สุดท้าย เขามาทันอยู่ประมาณ13ขอนครับ13 ครั้งไม่ใช่13ขอน13 ตา จากไพ่ทั้งหมด26 27ขอนที่ผมเล่นอยู่นะที่แรกก็ผมเล่นอยู่ คนหนึ่งกับอีป้าคนหนึ่ง แล้ว ก็มีเข้ามาร่วมเรื่อยๆเรื่อยๆ เจ๊คนนั้นเขาทิ้ง 15,000สุดท้าย เขาบอกว่า 15,000สุดท้าย โดนก็โดนไปเขา คือเขาก็หมดหลายแสนแล้วที่เขาพูดนะ ก็จังหวะถูกแล้วเขาก็วาง 15,000ทุกครั้งเลยเขาก็ถูกด้วยประมาณ13 ครั้ง ก็ได้ทุนคืนเลยประมาณ แสนแล้วก็ แสนกว่าบาทนะครับ ก็ได้ทุนคืนแล้วก็มาช่วงประมาณที่ตาประมาณที่18 19ก็มีปัญหาเริ่มมีปัญหา คือไพ่มันออกสวยมากก็ไม่ใช่ว่าผมเดาไพ่ได้อันนี้หรอกเขาคนอื่นเขาก็เดาเป็นเพียงแต่ว่าช่วงจังหวะนั้น เขาจะให้ผมเปิดเพราะว่าไพ่มันออกทางเขานั้นเขาไม่ให้เขาไม่อยากให้เปลี่ยนมือก็ประมาณนั้นแหละ เพราะผมก็เปิดมาตั้งแต่แรก ก็ประมาณขอนที่18มีปัญหาก็คือ limit ของขอนไพ่เขาไม่ให้ลงเกิน 30,000ใช่ไหมครับ แย่งกันลงก็มีปัญหา กัน ก็ลงฝั่งเดียวกันนั่นแหละเจนั้นเขาก็ยืนพื้นที่ 15,000ครับผมก็ยืนพื้นที่พันก็มันก็หลายคนเล่นมันก็เกิน 30,000เขาก็ต้องให้คนสุดท้าย เป็นคนดึงออกก็วุ่นวายกันอยู่นานพอสมควรครับ พอแจกไพ่เสร็จพอเข้ามาสู่ขอนที่19แย่งกันลงใหญ่เลย แย่งกันยัดใหญ่เลย เพราะว่าพอผมลงปุ๊บนี่เสียบตามพรวบ แย่งกันอุตลุดด้วยพวกยืนก็เสียเปรียบหน่อย ก็ถกกันอยู่นิดหนึ่งเขาก็ยื่นว่า ให้เจนั่นเขาเป็นคนถอดไพ่ขึ้นเพราะเขาลง 15,000ใช่ไหมครับ เขาก็ไม่ยอมเพราะว่าเขาลง 15,000มาตลอดเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมเขาก็ลงก่อน สรุปแล้วก็ถกไปถกมาพวกดึงลงหลังนั่นแหละต้องลงก่อนเขาก็โยนมาเล่นไพ่เกม <laughs> ก็ได้ยินเสียงบ่นข้างหลังบอกว่า <laughs> ขอออกไพ่เกมทีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสภาพนั้นแหละครับมาตั้งแต่ขอน18 19มาถึงขอนที่23ขอนสุดท้ายก็คือถูกขอนสุดท้าย ตาสุดท้าย ผมก็มีลางสังหรณ์ครับ ตาสุดท้ายน่ะ <laughs> ผมว่าผมจะลองใส่5,000ลองดูเชื่อไหมผมใส่ไป5,000ตานั้นแหละผมก็ถือเคล็ดอยู่หน่อยๆถ้าผมอัพเหมือนผมจะโดนก็โดนจริงๆคือพวกนั้นเขาก็ไม่ลงไงครับ เพราะว่าเขาจะรอให้ผมลง ผมก็แจ้งอยู่ประมาณขอนที่21นั่นแหละ ผมแจ้งลงแดงพากันลงปุ๊บใหญ่ผมโยกไปน้ำเงินก็ตามไปหมดเลยน้ำเงินไอ้ที่ทะเลาะกันนั่นแหละก็แย่งกันลงอยู่ตาที่20 21ผมก็เลยโยกไปน้ำเงินก็โยกตามพวกนั้นก็ดึงขึ้นหมด ก็ บัตรอาหารแต่ว่าบัตรอาหารมันต้อง 3,000 ขึ้นไปใช่ไหมก็จะได้ใบหนึ่ง เขามีเงินอยู่1,000เขาจะซื้อชิปเล่นนั่นแหละ ก็เลยแบ่งบัตรอาหารไปให้เขา4ใบก็คือประมาณ200ที่แรกให้ไป2ใบ ก็เห็นเขาไปคุยกับอีกคนหนึ่งก็เหมือนกับอาหารที่นี่มันก็สตาร์ทที่60 บาทก็มี ก็เลยให้เขาไปใหม่4ใบ ก็มากินข้าว เรื่องไพ่สวยไพ่อะไรพวกเซียนไพ่เขารู้ดีไม่ใช่ผมรู้หรอกครับทุกคนก็เขาก็ดูเป็นแต่ก็เล่าให้ฟังประสบการณ์การเล่นไพ่ มันอยู่ที่ขอนไพ่บางทีมันสวยสวยมากจนแบบน่ากลัว เพราะว่าก่อนที่มันจะสวยแบบผมก็แทงผิด4ตาติดต่อกันมาแล้วครับ <laughs> ก็มากินข้าวด้วยกันครับเย็นตาโฟเจ ข้าวกะเพราหมูเจแล้วก็ขนมหวานก็น่าจะเจมั่งกะทิ ขอบคุณนะครับที่เข้า มารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน เมื่อวานนี้เจอ FC หลายคน6 คนเขามาทักว่า <laughs> คุณท่องเที่ยวทั่วไทยหรือเปล่าเคยดูคลิปอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ขอบคุณมาก มาครับกินข้าวด้วยกันไม่ถนัดกินโชว์ครับ เนี่ยแหละไก่ข้าวก็ประมาณนี้แหละ ผัดกะเพราเย็นตาโฟขนมหวานก็คงประมาณแค่นี้แหละเงินยังเหลืออีก